ทางลัดของชีวิตมนุษย์นะคะ ที่จะทำให้เรานะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตได้เร็วขึ้นนะคะ มีอยู่จริงค่ะแต่แด นั่นก็คือการรู้โอกาสในดวงชะตานะคะ ด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะครูใจกวางก็มีกัลยาณมิตรนะคะ หรือเปรียบเสมือนเพื่อนกันเนี่ยนะคะที่ มาตรวจดวงชะตาใช่ไหมคะ แล้วครูใจกวางนะคะ ก็ปลื้มใจกับผลลัพธ์นะคะกัลยาณมิตรของเรานะคะ ก็ใช้วิชาโหราศาสตร์เนี่ยนะคะ บริหารชีวิตแล้วก็ประสบความสำเร็จทั้งรุ่งเรืองขึ้น สวยขึ้น รวยขึ้น มีอาชีพขึ้นนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาพบกับคุณกวางเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
กวางนะคะ กวางเป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนก็ใช้ชีวิตแบบที่เราไม่รู้ดวงชะตาของตัวเองอะค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าเราก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเนาะ แต่พอวันหนึ่งอะค่ะ ที่เรารู้สึกว่าชีวิตเราอะมันใช่ทางนี้ไหม มันเหมือนมันมีทางตันนะคะ พูดง่ายๆนะ กวางเชื่อว่าทุกคนต้องมีทางตันแบบในแบบของตัวเองอะค่ะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าอ่าเรามาเจอกันเนี่ย คือคุณกวางก็งมเข็มในมหาสมุทรคืองมในชีวิตตัวเองมาประมาณปีปีกว่าๆ
ใช่ใช่ หนึ่งปีเลยค่ะ
หนึ่งปีก็คือว่าทำออนไลน์เนาะเป็นยังไงคุณกวางเล่าบริบทให้เพื่อนๆฟัง
ค่ะ คือถ้าย้อนกลับไปเลยนะคะ ตอนที่กวางเริ่มทำออนไลน์ครั้งแรกอะค่ะ กวางก็สร้างตัวตนนะคะ แล้วก็ทำขายมาเรื่อยๆค่ะ ขายในแบบของตัวเองอะค่ะ ก็ คือในเรื่องของยอดอะค่ะ คือเราแน่นอนว่าเราหารายได้เนาะ เราต้องดูเรื่องยอดเป็นหลักนะคะ ค่ะสำหรับกวางนะคะ คือปีหนึ่งอะมันไม่ไปไหนมาไหนนะคะ มันอยู่ที่เดิม ทีเนี้ยพอกวางตัดสินใจไปดูดวงนะคะ ด้วยวิชาโหราศาสตร์กับครูใจกวางอะค่ะ มันทำให้กวางค่ะรู้ดวงชะตาของตัวเอง ซึ่งกวางอะทำออนไลน์อยู่แล้ว แต่พอกวางรู้ดวงอะค่ะสำหรับกวางคือรู้ว่าเราทำออนไลน์ได้ แล้วมีเส้นทางอาชีพที่เราสามารถทำได้เพิ่มอีกอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
มันทำให้เราอะรู้เอาความรู้ในสิ่งที่เรารู้อะค่ะ มาบริหารแล้วมันใช้ได้จริง ทุกคนเชื่อไหมว่ามันใช้ได้ยังไง คือกวางเป็นคนที่ชอบวัดผลในหนึ่งปีที่มันไม่ขยับ แต่พอกวางรู้ดวงอะค่ะ กวางนำมาบริหารชีวิตตัวเองอะค่ะ สี่เดือนเนี่ยคือยอดของกวางอะมันขึ้นเป็นสี่แสนเลย ซึ่งมันเยอะมากสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่มาสร้างอาชีพอะค่ะ
ค่ะคือที่เราอยากจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังในวันนี้นะคะเรารู้ว่าใครหลายคนเนี่ยมีปัญหามากอย่างเช่นเฮ้ยเราเนี่ยทำอาชีพด้านด้านเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จไหมหรือตัวเราเนี่ยต้องไปด้านไหนคุณรู้ไหมคะ มนุษย์อะค่ะบางทีนะบางคนเนี่ยมันสามารถประสบความสำเร็จในอาชีพที่ทำอยู่ได้แต่มันต้องรอเวลาแค่ช่วงหนึ่งที่ให้ดาวบางอย่างเนี่ยเคลื่อนนะคะแล้วแล้วเส้นทางนั้นน่ะก็จะเจอคุณเคยเห็นไหมเหมือนคนที่กำลังขุดทองคำอะ พอขุดไปได้สามกิโลปุ๊บเหนื่อย หยุดขุดต่อแต่ถ้าเขาขุดไปแค่สองวันน่ะคือได้เหมืองทอง บางคนไม่เคยรู้เลยว่าเต็งทำอะไรได้บ้างแต่ดวงมันบ่อกหมดเลยว่าศักยภาพในดวงอะมีอะไรบ้างคุณคุณเออตรงนี้คือความมหัศจรรย์นะคะ
ใช ใช่ใช่อันเนี้ยเรื่อง จริงค่ะมหัศจรรย์มากแล้วมันสามารถนำบริหารชีวิตเราที่เราใช้จริงๆอะค่ะคือการที่เรารู้ดวงอะสำหรับกวางนะมองว่ามันคือการลดความเสี่ยงคือมันทำให้เรารู้ว่าช่วงจังหวะไหนควรลงทุนจังหวะไหนควรแบบทำแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ อ่าใช่ใช่ มันไม่ใช่จะแค่อาชีพออนไลน์นะคะอาชีพในโลกเนี่ยมันมีหลากหลายอาชีพมาก คุณอาจจะไม่เคยคิดเลยว่าเฮ้ยดวงคุณทำอาชีพแบบนี้ได้แต่ถ้าคุณนะคะลองบริหารเนี่ยแล้วใช้ชีวิตไปตามดวงนะคะแล้ววัดผลนะคะครูใจกวางเชื่อมั่นนะคะในหลักวิชาที่สามารถเห็นผลกับใครหลายๆคนเนี่ยคุณเพราะเป็นศาสตร์ที่สืบทอดกันมากว่า หกพัน ปีอะค่ะมันทำให้ชีวิตนะคะถ้าคนที่ใช้วิชาเป็นนะดีขึ้นทุกมิติเนี่ยคือคนที่ใช้เป็นเพราะฉะนั้นนะคะเรานะคะรับรู้เรียนรู้แล้วเราตัดสินใจนะคะนำบางอย่างมาประยุกต์นะคะเพื่อให้เราอะค่ะสามารถมีชีวิตที่มีคุณภาพดีขึ้นทุกด้านได้นะคะถ้าใครอยากจะติดตามเรื่องความรู้ด้านโหราศาสตร์หรืออยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ยเด็กจบใหม่เนี่ยเราเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยทำงานด้านอะไรได้ดวงไปด้านของการเทรดได้ไหมไปด้านของการทำออนไลน์ได้ไหมเป็นด้านของ consult ได้ไหมทำอาหารการกินได้ไหมเป็นเจ้าของกิจการได้ไหมหรือจะต้องทำงานเป็น job เป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะพื้นดวงมันบอกได้หมดนะคะอย่างน้อยก็คือว่ามันเพิ่มโอกาสให้กับชีวิตนะคะก็ด้วยความรักและปรารถนาดีอยากให้ทุกท่านนะคะได้ช่องทางได้โอกาสเพราะครูใจกวางเชื่อว่ามันยังมีใครหลายคนนะคะที่ยังสับสนยังไม่ได้ทางออกแต่วิชานี้นะคะช่วยคุณได้แล้วก็ขอแสดงความดีใจกับคุณกวางมากๆเลยนะคะเพราะว่าเพราะว่าอันนี้คือจากใจคือปลื้มใจด้วยมากๆอ่ะ คุณรู้ไหมว่าผู้หญิงคนนึงอ่ะที่เปลี่ยนชีวิตได้เนี่ย จะไปเกิดผลกระทบเนี่ยในทางที่ดีงามเนี่ยสิ่งที่เขารอดเนี่ยจะมีอีกใครหลายคนเนี่ยรอดตามเขานะคะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะครูใจกวางโหราศาสตร์ไทยรู้ดวงเพื่อบริหารชีวิตค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ